มึงไม่กินดินมึงใครวะ
ไปแล้ว
เออมันไปแล้วกัน
สบายดีมื้อนี้เฮากะมาปุเมนต้นอยู่ไห้นี่ไห้เฮาดุดมือ นั้นนะ เฮามากะจ้างคนมาแต่ว่าเขายังไม่มา เฮามาก็ <laughs>
ปะเน่ ตอนนี้
คนงานเฮากะ
ปะเน่กโนตอนนี้ตัวเด้ตุ๊ดตัวแล
พระผู้เขาปุเมนต้น อืม คนเฮ็ดกินกะ <laughs> เสื้ออีพอสาไปเสื้อละ
ยากแล้วมันหาพืชพู
อืมเฮาดังไผ่เฮ็ดกิน
ทางไพ่กินก็ยากยาก
<laughs>
มันเป้
พุ่นตกคืนนี่
เออฝนตกเมื่อคืนนี่
ตอนนี้ก็จะตกอยู่มาแล้วพู
เออ
เนาะคึมๆอยู่ อืมเขาปุเป็นต้นอยู่ พุนึงพันพุนึงปุ อ๋อ อืม ปุเป็นต้น
เฮ้ยบุญนายเพิ่งเขาค่าค่าแต่เราเฮ้ยชัวค่าได้เถอะ
จานมันต้นเป็นคอกเอาไปปูเนาะ น่ะเอามาปูเนาะพี่นี่ แล้วเฮาก็สิได้ไปตักน้ำเพื่อพอค่อยตักน้ำใสเพราะว่าพอค่อยจะเฮ็ดกิน กับพอไทย แล้วเราก็ลงไปตักน้ำใสเพื่อพอค่อยบัดนี้ เอาต้มน้ำโลแบ น้ำเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้พด หากระต้ม ไอ้ห้าวกับสีตำข้าวไหม้ก็มันแหละ ข้าวโค มันบอกข้าวไหม้เออข้าวไหม้ <laughs>
ใช่
ขูดขนแว่
โลดไม่โลดคนใกล้
<laughs>
แม่คนไก่ก็ทำเลย
เย็นลามนอนเพฟว่ะ
ซอยให้หลับนอนพี่อ่ะนี่นะ สิ่งมันสมัครคักอะไร
แช่ปะ <laughs> ปิ้งซีเน่ากะ มันสุกแล้วตัวนี้ สุกละ เอาถ้วยมาเสิร์ฟ เอาซอยแล้วล่ะเออน้องมากินข้าวนี่โอ๊ต โอ๊ต กินข้าวดาบมาแม่ดาบย่า
มาแม่กินข้าวเบิดบูนะ
กินข้าว
บ่เฮาแม่ คอยซอยแล้วเอิ้นน้องมากินข้าว
มาดู
มามา
เออแซ่บบ่
ค่ะ
แซ่บปะเนี่ย
แซ่บ
<laughs>
ยังบอกกูแน่มันไม่เอากูเป๊ะ
กินแล้วมั่งนี่ดำ
แล้วนะลาบนอนเพียนี่ครับ
น้องนั่นเยอะ
มีลาบเลือดก็มี
แซ่บบ่
ขาอืมอ้อยนังนั่น
กินข้าววันนั้นก่อน
อันนี้
กินข้าวล่ะ
จะเอาใส่เลือด
ปิ้งซีนไปกินก่อน อันนี้อบแบ่ กำลังอบ คนงานก็อีกขึ้นมาละ
ตอนตอนที่ดึงอะไร ทุกคนเนาะถือว่าตอนที่ดึงเนาะตอนที่มา
ขึ้นมากินข้าวแล้วมันนี่กินข้าวเทง
อืมไปล้างในบ้าน
ปรุงแล้วปะนี่ ปรุงกินข้าวแล้ว
ไม่ปีงเล็กปีงอยู่เฉยจ้ะ
แกมันเลยส่งมาเถอะ
อบแบ
เราเฮ็ดนี่เลย ลูกเล็ก ใหญ่
มีกินอันนี้ อ่ะอันนี้
ตักแกง ตักอบแบ
เฮ้ยไปเรียกข่าว
มา ได้ได้จะบอกละมันเบลอย่างท่า
มาพูดไปแล้ว
อืม ให้หอยเลยนะ
อืมอยู่หันกับกลุ่มหนึ่ง
แก้วตัวแล้วไม่มี
นั่นแล้วจังว่ามาเข้าเดี๋ยวนี้
อยู่นี่กับกลุ่มหนึ่ง
อืม
นั่งพิดคู่นี่
มีลาบนอนเพยอีบ่
นะบาง
นี่นัดมา
บางนั้นนะ
หวังจุ่มนี่
รับด้วยจะมีว่า
ยกเล็กน้ำมีมี่อยู่นี่ยกเล็กนะมา
ไม่เลย
ยกเล็ก
พักกินกะ
ไม่แดง
เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮากะสิได้ลงไปปลูกมันต้นต่อและเฮากะ ได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอบมกขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่